เมวปแมวะมวแะาบคายมากเลยนะจยแม่คุยกันเียอะไรน่ะวะเสียงโคตดดังเจ้าเจ้าเจ้าหรือว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้อีห อ้ะม์สอสอรี่โซน่าไงงอกัอเลือดตาเยอะมากแล้ว <c oughs> มึงเป็นไรโสดอยากกินหมูดิบมันยาอ่อน ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้นลองรัก <z>